อ่ะขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาหกโมงกว่า ก็ได้มีโอกาสนะหลังจากเก็บตู้บริจาคทุกจุดเสร็จแล้วก็มาดูหมู่คณะเราช่วยกัน เก็บกวาดนะ เตรียมงานอีกวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งให้ญาติโยมได้มา สรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตในงานสงกรานต์ นะเราทำได้เท่าที่เราทำได้ ภายใต้การมาตรการป้องกันที่เข้มงวด นะก็ ถ้าพูดถึงว่าถ้าไม่มี ปัญหาโควิดก็คงจะพอสมควรท่านี้ก็ แต่เราก็มีอสมมาช่วยคัดกรองทุกจุดทุกทางที่จะเข้ามาสู่บริเวณเจดีย์ทรายของเรา สวยสดงดงามปีนี้นะ ยิ่งใหญ่ตระการตา ก็มาดูตรวจตาความเรียบร้อยในส่วนของบริเวณ รูปเหมือนปางยืนธุดงค์หลวงปู่มั่น ที่ปล่อยเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้เข้ามา สรงน้ำปิดทองหลวงปู่เพื่อความสิริมงคลในงานสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ขออนุโมทนาสาธุ นะก็มาดูตรวจเยี่ยมบริวาร ตรงไหนที่จะได้ซ่อมบ้างนะก็มีบ้างเด็กๆเข้ามาก็สนุกสนานกัน นะมีชำรุดทรุดโทรมก็ซ่อมเข้าปะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเจดีย์ของเรามา ญาติโยมมาวันนี้พระอาจารย์มาเก็บบรรยากาศบรรยากาศช่วงเย็นช่วงกลางวันไม่ได้ว่างลงมาเลย นะก็มาดูอันนี้ บริเวณจุดที่ตักบาตรร้อยแปด จอยเอ้ยเอ้ยน้ำเอ้ยอย่าพอเบาเดี๋ยวปักแตกอะไรอย่าเวียงอย่า หืม อย่าเวียงอย่าเวียงค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเด้อค่อยๆเก็บ ไหนถอยมาให้มันเรียบร้อยซะเก็บ ไอ้ปัจจัยอันนี้จุดนี้คือตักบาตรร้อยแปด ญาติโยมมาสรงน้ำพุทธรูป หืมนี่อะไรวะ นี่คืออะไรวะ โอ้ มันคืออะไรวะนี่แป้งหยดลงมาเอา ไม่รู้อะไรวะญาติโยมก็ดูเองกันแล้วกัน แป้งหยดลงมาญาติโยมที่มาสรงน้ำนะอันนี้เป็นรอยแป้งหยดไหนดูอีกทีดิ เออมันเป็นอะไร อืม เป็นรูปอะไรล่ะเนี่ย ให้ญาติโยมดูเองเด้อนี่เด้อ อ้าวขออนุโมทนาสาธุในส่วนที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนผ้าไตร นะตรงนี้เรียบร้อยไหมอ่าเรียบร้อย ท่าน ที่ญาติโยมวางผ้าไตรสักการะพระบรมสารีริกธาตุ อ่ะเข้ามาดูหมู่คณะให้กำลังใจพร้อมกับ นะได้บอกให้ญาติโยมนะคณะกรรมการจัดหาเครื่องดื่ม ให้ญาติโยมมาให้พระเณร อันนี้ก็คือจระเข้ตัวใหญ่ จะได้ซ่อมแซมเป็นบางส่วนอีกวันหนึ่ง ตัวใหญ่มาก วัดป่าโนนนิเวศของเรา โอ้อลังการมากจระเข้ตัวนี้ ตัวใหญ่นะปีนี้มีครบ อันนี้ภิกษุสามเณรกำลังทำการ ซ่อมเจดีย์อยู่ฮะ อีกวันหนึ่งวันหนึ่งเราช่วยกันช่วยกัน พระเวรเณรเวรพระเวรเณรเวรช่วยกัน เออวัวนี่เป็นยังไงฉีดน้ำให้วัวหน่อยเด้อ <laughs> แดดร้อนหมูนี่ หมูนี่เป็นไงหมูนี่โอ้เขาท่าไว้หมูนี่ เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่เอา นู่นน่ะจระเข้ใหญ่เอาช่วยกันเอาอนุโมทนาสาธุในส่วนของพระคุณเจ้าทุกรูปสามเณรทุกรูปอนุโมทนาสาธุ